คนงานไอ้ทีมงานผู้มาเบิงหมอลำสีหลายนะครับ เดี๋ยว 30 มีนาเอาของกินสวัสดีแม่ใจมันเล็กขอบคุณครับ เดือนหน้าวันเกิดเบานนท์พอดี ตอนบอสเรียกยายป้าร้องไห้หนักมากแม่นำค้าง แม่มีผู้ใดโอ้ขนาดคนอยู่หนางานเพิ่นยังไห้เลยอีหลีแม่เรื่องนี้มันบีบหัวใจบักคักเด้มันบีบหัวใจมาก เพราะว่าแม่ใหญ่เลี้ยงอ้ายมาตั้งแต่น้อยๆเนาะเลี้ยงไปใส่มาใส่แม่ใหญ่บอกให้ฟังเด้นี่บ่าวนนท์ก็มาทีหลังเนาะไปเก็บผักเก็บหญ้าไปหยังก็ไปน้ำแม่ใหญ่เอาไปน้ำเนาะก็ไปน้ำแม่ใหญ่ไปกับแม่ใหญ่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพิ่นเว้าให้บ่าวนนท์ฟังบ่าวนนท์เฮ็ดผักกับเพิ่นเนาะปลูกผักกับเพิ่นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นไปเก็บผักย่างไปบ้านทั้งบ้านตำแย่บ้านตำแย่ห่างจากบ้านโนนสะแบงประมาณ4 ถึง 5 โลเลยแม่เพิ่นย่างไปเก็บผักบุ้งบัดนี้เก็บแล้วแล้วเพิ่นเมื่อยข้างทางมาโบกรถเพื่อที่จะขอเพิ่นติดรถมาลงบ้านโนนสะแบงเอ้ยบ้านโนนสะแบงนะครับบัดนี้โบกบัดใดเพิ่นก็บ่จอดไปกูบ่มีน้ำหมู่เลยบ่รถเพิ่นว่าจากคำเฮ็ดให้หัวหน้าบอยมีแฮงสู้มีแฮงต่อสู้จนทุกวันนี้มีรถเป็นของตัวเองเยอะแยะมากมายมีนู่นนี่นั่นเนาะแม่เพลงลิขสิทธิ์มาแล้วชีวิต ได้บ่ให้แม่ขนาดจะอยู่ไกลกันเด้นี่อันนี้คอยอยู่มอแม่เพลงเข้าไล่บ่ครับได้ยินเสียงเพลงเข้าไล่บ่แม่
แล้วแล้วเด้อจ้าโคก
แม่มีบ่นว่ามีเพลงลิขสิทธิ์แล้วนะไม่อ๋อไม่ได้ยินจ้าเพราะว่าถ้าเพลงลิขสิทธิ์นี่เพจที่ถือบล็อกแม่เมื่อวานเห็นบ่าวนนท์งานยายแม่นครับบ่าวนนท์ไปอยู่ครับของพั่วด้วยนะครับสวัสดีบ่าวสวัสดีครับบ่าวนนท์บอจาแม่นครับบ่าวนนท์ครับเป็นกำลังใจครับปิดเสียงก่อนได้นะครับบ่าวนนท์แม่นเพลงเขาไล่เนาะแม่เดี๋ยววันนี้เจอกันที่ไลฟ์สดนะครับบ่าวนนท์สิเป็นไลฟ์ตั้งแต่โชว์วัฒนธรรมจนฮอดล่ำเรื่องให้แม่ได้เบิ่งนะครับจะสู้อีกหนึ่งงานเพราะมื้ออื่นเดินไกลจากเจ้าเวลาหากมาไลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาหากด่วนมาขอโทษแม่หลายๆเด้อนะครับเอาเพลงลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับไว้เจอกันไลฟ์สดที่หน้าเพจมือแรงเด้อแม่นะครับขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับนี่สกอนเดี๋ยวเพจถือปิดบ๊ายบายครับแม่
บาย